สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้นักเรียนมาพบกับ Kru Gift คนเดิมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ Kru Gift จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสารอาหารนะคะ สังเกตได้ว่าตอนนี้นะคะ รอบข้างของ Kru Gift นะคะ เต็มไปด้วยอาหารไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ ขนมปัง นม ไข่ เนื้อ และถั่วต่างๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าอาหารเหล่านี้นะคะ น่ารับประทานทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ใครจะรู้ว่าอาหารที่น่ารับประทานเนี่ยนะคะ นักเรียนมันมีสารอาหารครบถ้วนอยู่หรือไม่นะคะ เดี๋ยววันนี้ Kru Gift จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Kru Gift ก็จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องประเภทของสารอาหารนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปดูวิดีโอคลิปนะคะ ซึ่งครูอยากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจดูให้ดีนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวิดีโอคลิปที่นักเรียนได้ดูนะคะวิดีโอคลิปนี้นะคะนักเรียนจะสรุปได้ว่าสารอาหารนะคะที่จำเป็นต่อร่างกายของเรานะคะมีอยู่ 6 ประเภทนะคะแบ่งออกเป็นน้ำโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินและเกลือแร่นั่นเองค่ะซึ่งสารอาหารเหล่านี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสารอาหารที่เป็นสารอาหารให้พลังงานนะคะซึ่ง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะคะจะเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานนะคะส่วนน้ำ วิตามินเกลือแร่นะคะเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าสารอาหารต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์อะไรบ้างต่อร่างกายของเราค่ะ ค่ะสำหรับสารอาหารประเภทแรกนะคะเป็นสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานนะคะใน1กรัมให้คาร์โบไฮเดรตให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่นะคะซึ่งพลังงานที่ให้นะคะให้อะไรบ้างนะคะให้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะซึ่งพลังงานที่เราได้จากคาร์โบไฮเดรตนี้นะคะเราจะนำไปทำกิจกรรมอะไรบ้างที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเช่นแป้งข้าวนะคะ ขนมปังนะคะเผือกมันพวกนี้นะคะหรือพวกอาหารสำเร็จรูปนะคะอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะเป็นสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะต่อไปค่ะเป็นสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะโปรตีนให้พลังงานเช่นกันใน1กรัมนะคะโปรตีนให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่นะคะประโยชน์ของโปรตีนช่วยอะไรบ้างนะคะช่วยสร้างเซลล์กล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อนะคะช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอนะคะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายของเรานะคะเมื่อเรารับประทานโปรตีนเข้าไปมันก็จะช่วยเราเนี่ยต่อต้านเชื้อโรคต่างๆให้แก่ร่างกายของเราด้วยนะคะอาหารที่เป็นโปรตีนนะคะมีอะไรบ้างนะคะเช่น เนื้อนมไข่และถั่วชนิดต่างๆนะคะถ้านักเรียนรับประทานอาหารพวกนี้นักเรียนก็จะได้รับโปรตีนเข้าไปค่ะต่อไปสารอาหารประเภทไขมันไขมันก็ให้พลังงานนะคะแต่ไขมันจะให้พลังงานมากกว่าคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนเพราะว่าใน1กรัมนะคะ ไขมันให้พลังงานตั้ง9กิโลแคลอรี่นะคะเพราะฉะนั้นการที่นักเรียนจะกินอาหารประเภทไขมันเข้าไปนะคะจึงมีความจำกัดโดยให้นักเรียนเนี่ยกินในปริมาณที่พอเหมาะนะคะถ้านักเรียนเนี่ยกินไขมันมากเกินไปก็จะให้นักเรียนเนี่ยมีโทษนะคะเกิดความเสี่ยงภาวะอ้วนนะคะแล้วก็ทำให้เกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้นะคะแต่ถามว่า ไขมันมีประโยชน์ไหมถ้านักเรียนรับประทานในความต้องการที่เหมาะสมนะคะมันก็จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยอบอุ่นนะคะแล้วก็เป็นตัวทำละลายวิตามินนะคะที่สำคัญนะคะคือวิตามิน A D E K นะคะให้กับร่างกายของเรานะคะต่อไปนะคะ เป็นสารอาหารประเภทวิตามินนะคะสารอาหารประเภทวิตามินจะไม่ให้พลังงานแต่ร่างกายของเราขาดมันไม่ได้นะคะนักเรียนร่างกายของเราจำเป็นต้องกินสารอาหารประเภทวิตามินนี้เข้าไปเพื่อไปควบคุมการทำงานนะคะให้ร่างกายของเราเนี่ยปกตินะคะแล้วก็ช่วยเป็นภูมิต้านทานโรคต่างๆอีกทั้งนะคะนักเรียนยังไปช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตและก็มีสุขภาพที่ดีนะคะอะไรบ้างที่เป็นวิตามินนะคะวิตามินเนี่ยอาจจะอยู่ในผักผลไม้ต่างๆนะคะให้นักเรียนเนี่ยเลือกรับประทานผลไม้หรือผักที่นักเรียนชื่นชอบนะคะนักเรียนก็จะได้รับวิตามินเข้าไปให้กับร่างกายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะประเภทวิตามินนะคะซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทจากที่ครูพูดถึงสารอาหารประเภทไขมันนะคะซึ่งไขมันนี้จะพบในอะไรคะเราก็จะพบในพวกไขมันสัตว์น้ำมันพืชน้ำมันสัตว์นะคะรวมไปถึงพวกเนยนะคะพวกสารอาหารเหล่านี้นะคะนักเรียนมีประโยชน์ตรงที่นี่เลยค่ะมันสามารถมาละลาย วิตามินนะคะซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายได้เฉพาะในไขมันเท่านั้นเราเรียกมันว่าวิตามิน A D E K นะคะซึ่งวิตามิน A นะคะนักเรียนช่วยอะไรวิตามิน A จะช่วยเราเนี่ยบำรุงสายตาแล้วก็ผิวพรรณนะคะถ้าเราขาดวิตามินชนิดนี้นะคะนักเรียนจะทำให้เราเนี่ยผิวหนังแห้งนะคะผมร่วงนะคะอันนี้คือขาดวิตามิน A ต่อไปวิตามิน D นะคะวิตามิน D อยู่ในไหนวิตามิน D ก็อยู่ในพวกปลาพวกเนยพวกตับต่างๆนะคะช่วยอะไรช่วยในการ ให้กระดูกและฟันของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ไม่เป็นโรคกระดูกอ่อนนะคะนักเรียนอีกทั้งถ้านักเรียนเนี่ยขาดวิตามินตัวนี้นะคะก็จะทำให้ร่างกายของนักเรียนเนี่ยเจริญเติบโตช้านะคะต่อไปวิตามิน E วิตามิน E นะคะนักเรียนอยู่ในกล้วยข้าวโพดเนยนะคะเนื้อสัตว์เนื้อแดงนะคะนักเรียนอันนี้คือมันจะไปช่วยในการควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์นะคะทำให้ระบบสืบพันธุ์ของเราเนี่ยทำงานได้ดีนะคะถ้านักเรียนขาดวิตามินตัวนี้นะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเป็นหมันนะคะแต่ในวัยของนักเรียนนะคะยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์นะคะยังไม่สามารถถึงขั้นที่เป็นหมันได้นะคะอันนี้สำหรับ วัยที่เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนะคะนักเรียนอ้าวต่อไปวิตามิน K นะคะวิตามิน K อยู่ในไหนอยู่ในน้ำมันต่างๆนะคะรวมไปถึงมะเขือเทศนะคะนักเรียน อันนี้มันจะช่วยการแข็งตัวของเลือดอย่างเช่นนะคะนักเรียนเวลาเราเกิดบาดแผลนะคะก็เลือดของเราเนี่ยจะไหลออกมาไม่หยุดซึ่งถ้าร่างกายของเราเนี่ยมีวิตามิน K นะคะนักเรียนมันจะช่วยในการยับยั้งให้เลือดเราเนี่ยหยุดไหลได้ทันทีนะคะแต่ถ้านักเรียนเนี่ยขาดวิตามินตัวนี้นะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเลือดไหลไม่หยุดหรือเลือดไหลช้านั่นเอง ทีนี้เรารู้แล้วว่าวิตามินที่ละลายได้ดีในไขมันมีวิตามิน A D E K ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าวิตามินที่มันสามารถละลายได้ในน้ำนะคะมีวิตามินอะไรบ้างวิตามิน B1 วิตามิน B1 เนี่ยนะคะนักเรียนก็จะอยู่ในพวกปลาพวกถั่วพวกฟักทองพวกผักใบเขียวต่างๆนะคะนักเรียนถ้านักเรียนเนี่ยได้รับวิตามินตัวนี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องการทำงานของกล้ามเนื้อช่วยให้นักเรียนเนี่ยไม่เกิดโรคเหน็บชาได้แต่ถ้านักเรียนขาดนะคะนักเรียนก็จะทำให้ เกิดโรคเหน็บชาได้ง่ายนะคะต่อไปวิตามิน B2 วิตามิน B2 ก็จะอยู่ในพวกไข่นะคะนักเรียนพวกนมต่างๆรวมไปถึงตับแล้วก็มีผักใบเขียวบางชนิดนะคะนักเรียนอันนี้วิตามิน B2 จะช่วยในเรื่องของการเป็นโรคปากนกกระจอกจะสังเกตว่านักเรียนเนี่ยจะมีแผลเนี่ยนะคะตรงเนี้ยริมฝีปากของนักเรียนนั่นแหละแปลว่านักเรียนกำลังขาดวิตามิน B เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยจะต้องรีบกินอาหารพวกนี้เนี่ยเข้าไปเสริมสร้างร่างกายนะคะนักเรียนจะได้ไม่ได้เป็นโรคนี้ต่อมาวิตามินตัวสุดท้ายค่ะวิตามินซีวิตามินซีเราได้ยินกันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะวิตามินซีอยู่ในไหนบ้างอยู่ในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวใช่ไหมคะอย่างเช่น ส้มกีวีสตรอเบอรี่อย่างนี้ใช่ไหมคะนักเรียนซึ่ง ผลไม้พวกนี้เนี่ยมันมีวิตามินซีสูงมากซึ่งมันจะช่วยในการที่ทำให้เราเนี่ยเลือดไม่ออกตามไรฟัน แล้วก็ช่วยในการระบบในการขับถ่ายของเราด้วยให้เราเนี่ยขับถ่ายได้ดีค่ะอันนี้เป็นประโยชน์ของวิตามิน B นะคะที่ร่างกายของเราเนี่ยขาดมันไม่ได้เลยนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะเป็นสารอาหารประเภทที่5นะคะเกลือแร่เกลือแร่เป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานแต่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับเข้าไปนะคะนักเรียนเกลือแร่นี้ก็อยู่ในผักผลไม้เหมือนกันกับวิตามินนะคะทีนี้เกลือแร่เนี่ยช่วยอะไรร่างกายเราได้บ้างนะคะนักเรียนช่วยในการควบคุมการทำงานของร่างกายเนี่ยให้เป็นปกติช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแล้วก็มีผิวพรรณที่ดีนะคะอันนี้คือประโยชน์ของเกลือแร่ค่ะ ค่ะสำหรับเกลือแร่นะคะที่นักเรียนต้องควรรู้จักนะคะครูก็จะพานักเรียนเนี่ยนะคะมาดูค่ะมีอะไรบ้าง1นะคะแคลเซียมนะคะแคลเซียมเนี่ยนักเรียนแน่นอนค่ะมันช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะนักเรียน2ฟอสฟอรัสค่ะฟอสฟอรัสก็ทำงานร่วมกับแคลเซียมนะคะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันเช่นกัน3เหล็กนะคะธาตุเหล็กมีความสำคัญนะคะช่วยบำรุงเม็ดเลือดแดงของเรานะคะให้เม็ดเลือดของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกตินะคะสำหรับสารอาหารพวกนี้นะคะก็พบอยู่ทั่วไปนะคะอยู่ในสารอาหารทั้ง6ประเภทเลยนะคะนักเรียนสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวถั่วต่างๆนะคะอาหารทะเลปลานะคะรวมไปถึงนมไข่ ปลา รวมไปถึงผลไม้เห็นไหมคะนักเรียนตับต่างๆเนี่ยคือสารอาหารเหล่านี้หรือเกลือแร่เหล่านี้มันจะแอบแฝงอยู่กับสารอาหารทั้ง6ประเภทของเราเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนกินสารอาหารทั้ง6ประเภทอยู่แล้วแน่นอนนักเรียนก็ได้รับเกลือแร่เหล่านี้เข้าไปด้วยเช่นกันต่อมามาดูแคลเซียมที่นักเรียนควรรู้จักอีก3ตัวนะคะตัวที่4นะคะเขาเรียกมันว่าไอโอดีน ไอโอดีนมีความสำคัญอย่างไรไอโอดีนมีความสำคัญคือช่วยเผาผลาญหรือควบคุมการทำงานของร่างกายนะคะให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการเผาผลาญได้ดีอีกทั้งเนี่ยยังป้องกันการเป็นโรคคอพอกด้วยนะคะนักเรียนต่อมาโซเดียมนะคะนักเรียนโซเดียมหรือที่เราเรียกว่าเกลือนั่นเองโซเดียมเนี่ย แต่ถ้าเรากินมากเกินไปเนี่ยโซเดียมก็จะส่งผลต่อร่างกายนะคะทำให้เราเนี่ยเกิดการตัวบวมนะคะหรือเราเนี่ย เกิดการที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความเค็มมากเกินไปนะคะนักเรียนแต่ถ้าเราเนี่ยกินโซเดียมน้อยเกินไปก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความดันโลหิตต่ำนะคะหรืออาจจะเกิดตะคริวได้นะคะเมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆต่อมาค่ะตัวที่6ฟลูออไรด์ฟลูออไรด์นี่สำคัญมากเลยนะคะนักเรียนสำหรับวัยเรียนของนักเรียนฟลูออไรด์ช่วยอะไรฟลูออไรด์ช่วยในการป้องกันฟันผุซึ่ง นักเรียนเนี่ยส่วนมากถ้านักเรียนเนี่ยแปรงฟันฟลูออไรด์เนี่ยจะซ่อนอยู่ในยาสีฟันของเรานะคะซึ่งอันนี้ก็จะไปช่วยในการ ป้องกันฟันของเราเนี่ยให้สะอาดได้นะคะ ค่ะสำหรับสารอาหารประเภทที่6นะคะนักเรียนมาดูกันเลยก็คือสารอาหารประเภทน้ำสารอาหารประเภทน้ำไม่ได้ให้พลังงานนะคะนักเรียนแต่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับนะคะเพราะถ้านักเรียนเนี่ยลองขาดน้ำสัก3วันนะคะนักเรียนก็จะอาจจะเสียชีวิตได้นะคะซึ่งน้ำนี้นะคะช่วยอะไรกับร่างกายของเราได้บ้างนะคะอย่างแรกเลยน้ำเนี่ยช่วยในการขับถ่ายของเสียต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านปัสสาวะอุจจาระนะคะซึ่งมันจะทำการขับถ่ายของเสียของเราเนี่ยออกมานะคะและน้ำเนี่ยยังช่วยในการ ลำเลียงสารอาหารต่างๆในร่างกายนะคะให้คงที่นะคะรวมไปถึงนะคะน้ำเป็นส่วนประกอบหนึ่งนะคะตามอวัยวะต่างๆของร่างกายของเราด้วยนะคะนักเรียนเรานึกสิคะว่า จากที่มีข่าวนักเรียนที่มีเด็กที่เข้าไปติดในถ้ำเนี่ยติดในถ้ำหลายวันเลยนะคะนักเรียนแล้วออกมาไม่ได้เขาเนี่ย ต้องมีการ ดื่มน้ำนะคะนักเรียนโดยถึงน้ำชนิดนั้นจะเป็นน้ำที่ไม่สะอาดแต่ร่างกายเนี่ยต้องการน้ำ เป็นอย่างมากจึงต้องหาน้ำดื่มที่เป็นน้ำแถวนั้นเนี่ยหาที่หาได้แถวนั้นซึ่งเป็นน้ำที่ไม่ได้สะอาดเลยแต่ต้องรับประทานเข้าไปแต่ต้องดื่มเข้าไปก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ยร่างกายเมื่อขาดน้ำมากๆเนี่ยจะทำให้เราเสียชีวิตได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะนักเรียนคงเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสารอาหารที่มีอยู่ 6 ประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่แล้วก็น้ำนะคะซึ่งสารอาหารเหล่านี้นะคะเป็นสารอาหารที่ร่างกายของเรานะคะจำเป็นต้องได้รับเข้าไปโดยสารอาหารเหล่านี้นะคะจะให้พลังงานและก็ไม่ให้พลังงานแต่ว่าสารอาหารพวกนี้นะคะ ต้องมีผลต่อการเจริญเติบโตของเราเพราะฉะนั้นเรานะคะต้องรับประทานอาหาร 6 ชนิดนี้เข้าไปให้ครบด้วยนะคะนักเรียนสำหรับในวันนี้ Kru Gift นะคะเริ่มหิวข้าวแล้ว Kru Gift ต้องขอตัวนะคะไปรับประทานอาหารนะคะเมื่อ Kru Gift รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ Kru Gift ก็ต้องรับประทานผลไม้นะคะ เพื่อให้ร่างกายของ Kru Gift นะคะได้รับสารอาหารครบนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย